สาม จุดเปลี่ยนของ ADV สามห้าศูนย์ โฉม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยจุดเปลี่ยนที่เซลล์นกหาเจออยู่ณตอนนี้มีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน อันแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ model code ค่ะ โฉม สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็คือตัว model code อันใหม่เนาะที่ทางโรงงานแปะมากับตัวรถนะคะ เขาใช้ชื่อ model code ว่า ADV สามห้าศูนย์ เอ พี สังเกตดูได้นะคะ ถ้าเห็น label แบบนี้ ปิดที่รถแล้วลงท้ายด้วย เอ พี นะคะ อันนี้ก็คือตัว ADV สามห้าศูนย์ โฉม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ถ้า สาม พี เอช ต่อท้ายมาแบบนี้ รุ่นนี้คือรุ่นรถซิงค์นะคะ นี่ดูได้จากตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตค่ะ อันนี้ก็ผลิตอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นอกจากในเรื่องของ model code ที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ส่วนที่สองที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของเลข Engine กับเลขเฟรมนะคะ ถ้าเป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง เลข Engine กับเลขเฟรมเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นเลขเดียวกันต่างกันแค่ตัวอักษรตัวหน้านะคะ แต่พอโฉม สองพันยี่สิบสาม เลข Engine กับเลขเฟรมจะเป็นคนละตัวกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเลข frame number ซึ่งมันก็คือเลขที่อยู่ตรงตำแหน่งนี้ นี่ ของตัวรถนะคะ เวลาเปิดใต้เบาะเลข frame number จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถดึงอันนี้ขึ้นมาได้ ก็จะเห็นเลขนี้ปรากฏอยู่ ส่วนเลข Engine นะคะ หรือเลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีแปะมาให้อยู่ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเลขของตัวเฟรมเนี่ย มันลงท้ายด้วย ศูนย์ห้าเจ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้เลข Engine Number ลงท้ายด้วย ศูนย์หกหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าเป็นคนละเลขกันเลย แต่ตำแหน่งของ Engine Number จริงๆเนี่ยเขาอยู่ด้านใต้เครื่องนะคะ จุดต่อมาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ใกล้ๆกับตำแหน่งของเครื่องเลยค่ะ นั่นก็คือตัวที่ครอบนะคะ ที่ครอบเครื่องตรงนี้ ซึ่งโฉม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยของเขาจะเป็นสีเงิน นี่เซลล์นก insert ให้ดูแล้วนะคะ ของเขาจะเป็นสีเงิน สีโครเมียมนั่นเอง แต่ว่าพอโฉมใหม่ล่าสุดเนาะ โฉม สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้จะให้สีดำมาทั้งหมดเลยค่ะ ราคาของตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนตัวรถซิงค์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เพิ่มจากโฉม สองพันยี่สิบสอง รุ่นละ สามพัน บาทค่ะ ราคาอันนี้ให้ฟังเป็น guideline เป็นราคาแนะนำนะคะ ราคาเนี่ยให้เช็คกับ dealer ที่คุณจะซื้ออีกทีหนึ่งว่ามีโปรโมชั่นเป็นแบบไหนนะคะสำหรับของเซลล์พี่นกเนาะ สิบ ท่านแรกที่จองนะคะ เราให้ราคาแนะนำอยู่ หลังจากนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะปรับราคาขึ้นเป็นเท่าไหร่นะคะ จุดเด่นของเจ้า ADV350 นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังที่เขาเรียกว่า Enhanced Smart Power นั่นเองค่ะ ได้ในเรื่องของแบบลดแรงเสียดทานนะคะ เครื่องเดินเบา ไอเสียสะอาด แล้วก็ที่สำคัญเรียกแรงได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ นี่ปริมาตรกระบอกสูบนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ซีซี ค่ะ เท่าเดิม อันนี้ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนนะคะ ยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะคะ บล็อกเครื่องยนต์น่าจะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ น่าจะเป็นบล็อกเดียวกัน ในส่วนของความกว้างกระบอกสูบ คูณระยะชักนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดคูณ เจ็ดสิบจุดเจ็ดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิมนะคะ สมรรถนะเดิมๆเลย ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ดังนั้นนะคะ ในส่วนของอัตราส่วนกำลังอัดก็จะเท่าเดิมอยู่ที่ สิบจุดห้า ต่อหนึ่งค่ะ ในส่วนของมิติตัวรถอันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะมิติตัวรถยังเท่าเดิมนั่นก็คือกว้างอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า มิลค่ะ ความยาวของตัวรถนะคะ ตั้งแต่แบบส่วนหน้าจนถึงส่วนท้ายเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลค่ะ แล้วก็ในส่วนของความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ มิติตัวรถแบบเดิมๆนะคะ ในส่วนของช่วงล่างระยะห่างระหว่างฐานล้อนะคะ ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ อันนี้ก็เท่าเดิม ส่วนของความสูงจากท้องเครื่องหรือที่เรียกว่า ground clearance นะคะ ตัวนี้ก็เท่าเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลค่ะ ในส่วนของความสูงของเบาะ อันนี้ก็ไซส์เดิมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิล ความจุถังน้ำมันนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร เท่าเดิมเด๊ะๆเลยค่ะ น้ำหนักของตัวรถนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม เท่าโฉม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เฟรมก็ยังเป็นแบบ Underbow อยู่นะคะ ยางหน้า ในส่วนของยางหน้าไซส์ยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของยางหน้านะคะ เป็นยางของ Metzeler เนาะ ตัวนี้ฟังก์ชันก็คือเป็นแบบ Dual Purpose นะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนั่นเองค่ะ สายลุยต้องชอบนะคะ ยางแบบนี้ กับแบบดอกยางที่ค่อนข้างที่จะสามารถตะกุยได้นะคะ อันนี้ก็กึ่งกึ่ง adventure ได้เลยค่ะ ในส่วนของยางหลังนะคะ ก็เป็นยางอ่า Metzeler เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันนะคะ แต่ว่าให้ขนาดยางที่แตกต่างกัน ยางหลังไซส์ยางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของยางหลังนะคะ ก็ให้ยางของ Metzeler มาเช่นเดียวกัน ต่างกันที่ขนาดของไซส์ยางเท่านั้นค่ะ ไซส์ยางของยางหลังนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ค่ะ เล็กกว่าขอบยางจะเล็กกว่ายางหน้า หนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของระบบเบรกนะคะ ยางหลังก็จะเป็น ดิสเบรกมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ให้มาด้วยพร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโช้คอัพก็ยังให้ตัวเด่นตัวเดิมมาก็คือโช้คอัพแบบ sub tank คู่ของโชวะค่ะนี่ส่วนด้านหน้านะคะ ให้มาแบบ upside down เลยนะคะ ขนาดใหญ่แกนโช้คอยู่ที่ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรเลยค่ะ ระยะยุบทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ ผู้ที่ขับ ADV350 นะคะ ค่อนข้างที่จะชื่นชอบกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในส่วนของชิลนะคะ ชิลบังลมที่ให้มายังเป็นแบบ manual นะคะ เหมือนกับตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง นั่นก็คือปรับได้ด้วยมือ ปรับอยู่ที่ สี่ ระดับนะคะ ความสูง สูงสุดที่ปรับขึ้นมาได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลค่ะ ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลย ตัดลมได้ในระดับหนึ่งนะคะ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือเป็น Flat Handlebar นั่นคือเป็นแฮนด์บาร์ขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการควบคุมรถได้ง่ายในขณะขับขี่เลยค่ะ แผงควบคุมต่างๆ หรือที่เรียกว่า Smart Controller นะคะ ก็อยู่ก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะบังคับควบคุมได้ง่ายทั้งในเรื่องของปุ่มในเรื่องของการเปิดใต้เบาะและก็เปิดฝาถังน้ำมัน ก็ใช้งานได้สะดวกและง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ประกับแฮนด์นะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ก็ฟังก์ชันก็ใช้งานค่อนข้างโอเค โดยเฉพาะรุ่นนี้นะคะที่จอดอยู่คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นรถซิงค์แต่ในส่วนของประกับแฮนด์เนี่ยของเขาจะไม่เหมือน Forza ถ้า Forza รุ่นรถซิงค์นะคะเขาจะมีตัวจอยสติ๊กเนาะยื่นออกมาตรงนี้ แต่ในส่วนของ ADV350 คือของเขายัดฟังก์ชันทุกอย่างเข้าไปในประกับแฮนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ไม่เกะกะด้วยนี่อ่ะอันนี้ก็ให้ดูรถกันแบบรอบคันละ ไหนใครแบบหาจุดเปลี่ยนเจอแล้วบ้างนะคะ <laughs> บอกแล้วว่าในเรื่องของจุดเด่นๆของเขานะคะ มีทุกอย่างเหมือนกับตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ แต่รอบนี้คิดว่ากลับมารอบนี้ใครที่แบบว่ารออยู่นะคะ น่าจะได้รถไวขึ้น น่าจะมีการเพิ่มการผลิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ